สวัสดีค่ะพบกับ AunpunChannel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge ระบายสีสามสีกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็น Pop it อีกแล้วนะคะ
Pop It Pop It นะคะแต่ว่า
แต่ มันเป็นรูป
Pop it แอปเปิล
อีกแบบกบ
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้สีไม้
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะใช้สีเมจิก
ปิดตาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่
สามสีเหมือนเดิมนะคะ
มันเป็นสีเมจิกเหมือนเดิม
โอเค ปิดตาค่ะ
โอ้โอ้ยมันอีกอ๋ออ้าดึงผมฉันเจ็บไม่ไม่น่าใส่หนูก็ไม่เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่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 หนูไม่
สีอะไรน้องๆ โอเค ครบแล้วค่ะ
เราไปดูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไอ้นั่นหาย
ว้าว ทำไมได้สี
นี่สีอะไรคะนั่นแล้วก็อันนี้ขอไม่เป็นสีดำแล้วกันทุกคนฮะอ๋อแล้วทำไมไม่อยู่บอกนะว่าหนูได้สีดำอ่ะเอ้าไม่ได้สีดำหนูนึกว่าแม่หัวเราะนึกว่าหนูได้สีดำ
แม่หัวเราะตอนที่ว่าแม่สีแดงสีชมพูแล้วแบบสีแบบสีโอรสแล้วของหนูสีเขียวตอนแรกแม่นึกว่าจะหนูจะจับสีเขียวมาอีกอะโอเคค่ะนะคะของแม่อ้อมสีแดงสีชมพูสีโอรสนะคะ
พี่ปันนะคะได้สีส้มสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มนะคะไม่เป็นไร Pop it Pop it สีเขียวก็มี
โอเค
Pop it สีเขียว
โอเค พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เริ่มกันค่ะเริ่มก่อนเลยดีกว่าจะได้เสร็จก่อนเริ่มก่อนเลยฮะ
แม่อ้อมก็ไม่ค่อยถนัดสีเมจิกเท่าไหร่นะ
แม่จ๋าตังค์นั่นอยู่หน้าบ้านนะตังค์ทอนสี่สิบบาทอะ
โอเค
แม่เริ่มมันใหญ่แล้วทุกคนแม่เขาเริ่มมันใหญ่แล้วไม่เป็นไรค่ะยังไงพี่ปันลงก่อนเนี่ยพี่ปันก็ต้องเสร็จก่อนแม่พี่ปันได้สีชมพูถือว่าแม่พี่ปันเยี่ยมนะแต่เออเออแอปเปิลสีแอปเปิลสีอะไรเป็นสีชมพูทุกคนแอปเปิลสีเขียวมีนะแต่มันต้องมีสีส้ม
แม่แม่อ้อมนะไม่ค่อยชอบระบายสีเมจิกหรอก
มันเป็นไรคะ
มันทะลุ
มันทะลุของหนูไม่ทะลุอ่ะ แม่ของหนู นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้แม่ไม่ชอบหรอก เนี่ยแม่แม่ไม่ชอบแบบด้านหลัง
อืม
นี่ไงระบายออกมาสวยนะพ่อเนี่ย ด้านหลัง ใครอยากเห็นพี่ปันรีวิวบ้านใหม่เม้นกันมาด้วยนะคะ
ทะลุถึงข้างหลังเลยนะคะ
อ้าวทำไมอ่ะไป
เอ้า
เนี่ยมือแตก ขอกินขอกินน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ พ่อจะไม่น้ำต่อ
อีกสีหนึ่งที่ว่าเราไม่เคยระบายเลยคือสีอะไรรู้ไหมคะ
สีอะไรคะ
สีช็อกไง
สีช็อกมันระบายไม่ค่อยสวยอะค่ะแม่
เหรอ
ระบายระบายบอกว่าถ้าเราอยากระบายเข้มๆมันก็จะแบบว่าหัก ก็เลยทำให้มันไม่สวย
แม่ว่าสีเมจิกมันก็
ใช้ได้
ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะเพราะว่าแม่ก็ระบายไม่ค่อยเป็นอยู่แล้ว
แต่นี่พี่ปันก็พยายามอุ้ยเป็นนี่มันต้องเอาขึ้นมาถ้าเราปัดถ้าถ้ามันเป็นไอ้กลมๆนี่นะคะถ้าเอามือปัดถ้าเอามือปัดถ้าเอามือปัดนะคะสีนะคะมันจะพุ่งพุ่งออกไปนอกนั่นเลย นอกจากนั้นนะคะต้องเอาไว้ที่โต๊ะ
สีเมจิกแม่อ้อมว่าระบายข้างในไม่ work ต้องแบบว่า ระบายแค่กรอบนอกแม่แม่อ้อมว่าน่าจะโอเค
กรอบนอกนุ่มใน พี่ปันนึกไม่ออกอ่ะทุกคนว่าจะระบายยังไงดี อ๋อเป็นนึกออกแล้ว ต้องมีสีส้มไหมคะแม่ ต้องมีให้ครบใช่ไหมคะ
ต้องมีให้ครบสามสีที่เราจับได้ค่ะ
โอ้ของหนูแค่สีเขียวกับสี
อะไร
นี่ทุกคนขนาดด้านหลังเป็นสีนี้เลยอุ้ยเราไปดูอะไรมา ด้านหลังมีไหมเนี่ย เออสวยๆ แกเป็นแล้วก็จะคันบอกว่าแม่แม่มียาแก้ไอ้นั่น ยังไงก็คันอยู่ดี
ของพี่ปันถึงไหนแล้วคะ
ของของ
ของแม่อ้อมนะคะ
นี่นะ
เพลงพี่วุฒิก็มานะคะ
เลยที่มันสาย อย่าโกรธฉัน ฉันไม่รู้สึกตัววันนี้ฉันตื่นกอดเธอไม่ได้อยากขอโทษฉันกับสิ่งที่ทำให้ฉันเสีย เพลงอะไรเมนมาด้วยนะคะ เฮ้ยแม่
ฮะ
เหมือนมันมีสีนี่ออกมาด้วยอ่ะเนี่ยทองอ่ะ
ใช่สีเมจิกถ้าเราระบายแบบนั้นน่ะมันก็จะเป็นขนๆแบบ ออกมา สีเมจิกนี่แม่อ้อมยอมแพ้เลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะคะ
เอามือปัดเด็ดขาด
คลิปหน้านะคะแม่อ้อมกะว่าจะทำแบบว่า challenge ฟรีสไตล์นะคะ จะแบบระบายสีอาชีพในฝันนะคะของ ของแต่ละคน
แต่ต้องรอน้องตาลกลับมาก่อนนะคะเพราะว่าน้องตาลนะคะเลือกไว้แล้วนะคะว่าจะเอาเป็นอาชีพคุณครูเอ้ยเฮ้อาชีพคุณครูนะคะแต่น้องๆมันมานะว่าอาชีพของปันพี่ปันอยากเป็นอะไร
ว่า
ถ้าน้องๆ
อยากรู้ว่าพี่ปันอยากเป็นอาชีพอะไรต้องไปติดตามคลิปหน้านะคะว่าอาชีพในฝันของพี่ปันคืออะไร
ถ้า ใช่ค่ะ ใช่
พูดอะไรงงมาก
ตอนที่เราปวดท้องเป็นอะไรเราไปที่ไหน แล้วใครเป็นคนทำให้เรา หายเม้นมาด้วยนะคะ
อ๋อนั่นคืออาชีพที่หนูที่หนูอยากเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของพี่ปันนั่นแหละจะชนะโอ้
น้องๆเห็นว่าพี่ปันมาถ่าย โอ้ยแม่จะเสร็จยังอ่ะ แม่จะระบายข้างในปะ
ไม่ค่ะ
อ้าวแม่ไม่ระบายข้างในหนูก็ไม่ระบายสีสีแล้ว ดูสุดท้ายเราจะได้ไปดูตรงกลางจะได้เสร็จแล้วอ่า อืม ดำเบอร์หนึ่งนะคะพี่ปันอยากเป็นดำเบอร์หนึ่งนะคะ ดำเบอร์หนึ่งเลยทุกคน พี่ปันรีบนะพี่ปันรีบ พี่ปันต้องตามพี่ปันให้เสร็จคนที่หนึ่งทุกคนแม่แป๊บเดียวเสร็จแล้ว อันนี้พี่ปันมีต้องหกลูกนะทุกคนอันนี้พี่ปันมีต้องหก แถวนะทุกคน พี่ปันพี่ปันนะคะมีแค่ห้าแถวนะคะทุกคนหนูเราเล่น
ของแม่อ้อมก็มีห้าแถวก็มันก็รูปเหมือนกันไง <laughs> ก็เหมือนกัน
ใช่ทุกคน แม่หนูใกล้เคียงปะ แม่แม่ดู ใกล้เสร็จแล้วนะ โอ้ยแม่มันใกล้เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
เฮ้ย
ได้หมายเลขหนึ่งอีกแล้ว
โอ้ my god ดำเบอร์หนึ่งจริงๆเลย
นี่นะคะ Pop it
โอ้อีกนิดเดียวพี่ปัน
Pop it แอปเปิล
โอ้ของพี่ปัน
สีเมจิกของแม่อ้อมนะคะ เดี๋ยวรอของพี่ปันนะคะ
โอ้ของพี่ปันใกล้เสร็จแล้วทุกคนแต่แม่พี่ปันหนู โอ้ขนาดพี่ปันเขียนขนาดพี่ปัน
อุ้ยของพี่ปันสวยอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนโอ้ยมันจิ้มตานี่ค่ะทุกคน
ของพี่ปันเบอร์สองค่ะ
อ่านี่ค่ะทุกคนนี่ที่เป็นแบบระบายนะคะ
อันนี้ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ ของพี่ปันเบอร์
โอ้ยหนูยังไม่ได้เขียนเลยค่ะ
ของพี่ปันสวยอ่ะแม่ชอบ โอเคค่ะ ถ้าชอบเบอร์หนึ่งก็อย่าลืมคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะของแม่อ้อม
ถ้าชอบเบอร์สองนะคะ ของพี่ปันนะคะ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ
ถ้าอยากให้เราระบายสีอะไร
เฮ้ย
รูปอะไร สีเมจิกหรือสีไม้
เฮ้ย
ก็คอมเมนต์มานะคะ
ใจค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืม
บายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ช่องไหนล่ะคะ
ช่อง AunpunChannel ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ